ขึ้นชื่อว่ายาเนี่ยถ้าไม่ป่วยก็ไม่ต้องรับประทานนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้ตับไตทำงานหนัก หรือเกิดผลข้างเคียงได้นะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ YOUR Doctor ความรู้สนุกสนุกกับคุณหมอนะครับ วันนี้หมอกอล์ฟขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าถ้าเราจำเป็นต้องรับประทานยาจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องรับประทานให้ถูกเวลา ถูกโรค ถูกขนาดและถูกวิธีนะครับโรคที่เป็นอยู่จะได้ดีขึ้นและก็หายไปได้ อย่างยาลดความดันเนี่ยนะครับบางคนก็ไม่รู้ว่ามีผลข้างเคียง ซึ่งอาจจะเป็นคลื่นไส้อาเจียน ปวดศีรษะ ท้องผูก ท้องเสีย อันนี้ก็เป็นธรรมดาที่เราพอทนได้ แต่ผลข้างเคียงที่ทนไม่ได้เนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นยาอีนาลาพิลซึ่งเป็นเม็ดสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับตัวนี้อาจจะทำให้เกิดอาการไอแห้งๆครับแต่ว่าไม่ใช่ไอทั้งวันนะครับเป็นไอแห้งๆแค่ช่วงเช้าแล้วไม่มีเสมหะด้วยเพราะว่าถ้ามีเสมหะเนี่ยจะเป็นเรื่องของหวัดแล้วล่ะนะครับตัวต่อไปก็คือแอมโลดิปีนจะเป็นเม็ดห้าเหลี่ยมนะครับเม็ดสีขาวนะครับตัวนี้ผลข้างเคียงอาจจะทำให้มีอาการบวมที่ข้อเท้านะครับซึ่งเป็นการคั่งของน้ำแต่ไม่ใช่บวมทั้งตัวนะครับบวมทั้งตัวเราเรียกว่าอ้วนครับอันนี้ไม่ใช่ผลข้างเคียงจากยานะครับตัวต่อไปคืออะทีโนลอลครับเม็ดกลมๆสีขาวๆตัวนี้เนี่ยนะครับอาจจะทำให้หัวใจเต้นช้าลงและหมดความสนุกกับกิจกรรมทางเพศ อันนี้โทษหมอไม่ได้นะครับตัวต่อไปจะเป็นยาขับปัสสาวะ เอช ซี ที แซด นะครับตัวนี้ช่วยขับปัสสาวะได้ดีผลข้างเคียงก็อาจจะทำให้ปัสสาวะบ่อยแล้วก็มีอาการปวดข้อเพราะว่ามีการคั่งของกรดยูริกก็ได้เพราะฉะนั้นหากมีผลข้างเคียงของยาเนี่ยนะครับต้องไปพบแพทย์นะครับแล้วก็ปรึกษาให้คุณหมอได้ปรับยาด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการหลีกเลี่ยงการรับประทานยาก็แนะนำนะครับสารสกัดจากธรรมชาตินะครับขอแนะนำสารสกัดที่มีงานวิจัยว่ามีประโยชน์ต่อหัวใจและหลอดเลือดนะครับซึ่งก็มีสารสกัดต่างๆดังนี้ครับ เช่นสารสกัดจาก citrus aurantium subspecies bergamia นะครับที่มีงานวิจัยว่าช่วยปกป้องหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างดีนะครับลดสารอนุมูลอิสระที่ผนังของหลอดเลือดครับลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ไขมัน แอล ดี แอล ที่เป็นไขมันตัวเลวและเพิ่ม เอช ดี แอล ที่เป็นไขมันตัวดีครับสารสกัดจาก hawthorn ที่ช่วยบำรุงหัวใจหลอดเลือดลดความดันโลหิตป้องกันอาการเจ็บหน้าอกครับสารสกัดจากทับทิมที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตต้านการอักเสบลดไขมันตัวเลวปกป้องปอดจากภาวะถุงลมโป่งพองสารสกัดจากมะกอกที่ช่วยลด แอล ดี แอล หรือไขมันตัวเลวนะครับแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระที่หลอดเลือดและโคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอชราเสริมการทำงานของไมโตคอนเดรียที่ให้พลังงานระดับเซลล์ของหัวใจกล้ามเนื้อตับไตสมองป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลวรู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ